สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาทดสอบการต่อสวิตช์ Wi-Fi นะครับ ซึ่งเราจะทำการต่อ ทดลองกับ Magnetic นะครับ ขนาดคอย 220 โวลต์ครับ ซึ่งการต่อของ Smart Switch นะครับ ก็จะมี terminal ด้านล่าง สำหรับต่อไฟนะครับ การต่อก็จะต่อตาม คู่มือที่ให้มาในกล่อง การต่อนะครับก็จะมี สาย line กับ neutral นะครับ การต่อ in นะครับ in คือไฟเข้า 2 เส้นนะครับ ก็ line กับ neutral นะครับ เส้นลายก็จะเข้า ฝั่ง in นะครับ ส่วนเส้น neutral นะครับ ก็จะเข้าฝั่ง in อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่ง out นะครับ ก็จะเป็น out ไฟนะครับ เส้นสีแดงครับ ก็มาเข้าคอยแมกเนติกนะครับ ส่วน neutral นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะต่อ out อีกจุดหนึ่งนะครับ ออกมาแล้วก็มาเข้าคอยแมกเนติกนะครับ เส้นลายก็จะมีไฟนะครับ วัดไฟดูครับ ไฟติดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลอง ใช้แอป สั่งให้ Smart Switch ทำงานนะครับ ตัวแอปเองนะครับก็ได้ติดตั้งไปที่มือถือแล้วนะครับ เสร็จแล้วไปที่ Smart Switch นะครับ เมนูขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวจะปิดเปิดดูนะครับ ตอนนี้คอยแมกเนติกทำงานแล้วนะครับ ไฟจ่ายมาที่คอยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใช้มิเตอร์วัดนะครับ ก่อนวัดก็จะต่อสาย ข้างบนหัวแมกเนติกนะครับ เป็นสายที่เข้าไปต่อพวกโหลดต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราเอาไปต่อกับเครื่องปรับอากาศ มอเตอร์ นะครับมอเตอร์เกียร์นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินกระแสสูงๆนะ เดี๋ยวมาต่อสายไฟก่อนนะครับ หลังจากที่เราต่อสาย power ครับ ก็สาย power ก็คือสายที่ไปเข้าตัวอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะผ่านหน้าสัมผัสแมกเนติกนะครับ ต่อ2เส้นนะครับ line กับ neutral นะครับ ต่อผ่าน overload นะครับ แล้วก็ ออกมาเข้า terminal นะครับ ตัว terminal ที่เราจะ เอาไปต่อเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ อยู่2จุดด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวทดลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดไฟข้างล่างนะครับ ที่ผ่านแมกเนติกออกมานะครับ เพื่อไปจ่ายให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ว่าไฟจ่ายออกมาหรือเปล่านะครับ โดยใช้ มิเตอร์วัดนะครับ ไฟจ่ายออกมาแล้วนะครับ227 โวลต์นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบการทดลองใช้งานเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ